สักการะบูชาวัดถ้ำผาไทร อำเภอ บัวเชด จังหวัดสุรินทร์ วัดถ้ำผาไทรมีถ้ำและธรรมชาติที่สวยงาม เป็นป่าโบราณ ป่าดิบสนเขา ป่าดิบแล้ง มีวัดที่สาธุชนที่เลื่อมใสศรัทธามาสักการะบูชาขอพร บรรยากาศ บริเวณวัดถ้ำผาไทรนะครับพี่น้องนะ ก็มีถ้ำมีต้นไม้บรรยากาศร่มรื่น มากนะครับ วันนี้ก็มา ทำบุญนะครับผมถวายสังฆทานมาสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะครับ พี่น้องในวันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยนะครับพี่น้องนะ ให้พระอาจารย์รดน้ำมนต์นะครับ เจิมหน้าผากนะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคล ในวันปีใหม่สงกรานต์ไทยนะครับพี่น้องให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง นะครับพี่น้องแล้วก็เดินขึ้นไปสักการะบูชา
สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็มาสักการะบูชานะครับผม ที่วัดถ้ำผาไทรนะครับบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องนะ นะ ขณะนี้ครับ กำลังขึ้นบันไดนะครับ ผมพญานาคนะครับ ผม ลืมนับนะครับว่าไม่รู้กี่ขั้นแล้วนะครับ ผมกับบรรยากาศนะครับ ผม แห้งๆนิดหน่อยนะครับ ผมแต่ว่าเขียวอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ผมกับบรรยากาศ นะพี่น้องนะ ป่าโบราณนะครับ ผม ดูจากสถานการณ์แล้วป่าโบราณนะครับ ผม เป็นคล้ายๆกับ หิน โขดหินนะครับ ผมแล้วก็เป็นภูเขา เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมปีนขึ้นมานะพี่น้องนะ
อุ้ยพึ่งนั่นน่ะ
ไหน
พึ่งเป็นไงอยู่บนพระพุทธรูปอ่ะ องค์ใหญ่อ่ะ
โอ้
เออเหนือพึ่งเนี่ย เขาบอก โอ้โหพึ่ง ป้าขอโชคขอลาภเลย ยังไงพึ่งขอท่านพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก เฮ้ยเราต้องออกกันเอง
พอเดินขึ้นมานะครับ ผมก็เห็นเด็กน้อยนะครับ ผมกำลัง กำลังกินไอติมอยู่นะครับ อย่างอร่อยอร่อย นะครับ ผมอร่อยไหม เยี่ยมโอ้โห พบกับทีมงานนะครับ ผมผู้แสวงบุญนะครับ ผม หาโชคหาลาภ นะครับ พี่น้อง ทีมงานตรมไพนะครับ พี่น้อง
ดูเลยพึ่งเกาะยังเต็มเลยวะ ด้วยมั้ง
พอขึ้นมานะครับ ก็เจอพระใหญ่นะครับ ผม พระใหญ่
ทำกิจการอะไรก็ใหญ่โต
ที่มีผึ้งหลวงนะครับ ผม เกาะ อยู่บริเวณริมฝีปากนะครับ พี่น้อง นะพระพุทธมหามุนีศรีสุนันทามงคลนะครับ วัดถ้ำผาไทรอำเภอจตุรัส ขอโทษครับ
บัวเชษ ตำบลจรัส
จรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับ หน้าที่แห่งนี้ก็คิดว่าจะเป็นป่าสนเขานะครับผม ป่าสนเขาที่มี ข้ามฝั่งนะครับผมก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมเขมรนะครับ เขมรบ้านเรานะครับผมกับ บรรยากาศนะครับ ป่า นะสถานปฏิบัติธรรมนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นวัดป่านะครับ ประวัติก็ยังไม่รู้นะครับผมยังไม่ได้ศึกษาก่อนมานะครับผม นะคือผู้แสวงบุญพามานะครับ พามายังไม่รู้ประวัติถ้ำผาไทรนี่มันเป็นมายังไงนะครับผมใครเป็นผู้ก่อสร้าง นะครับพี่น้อง นะดูจาก เหตุการณ์และสถานการณ์นะครับผมกับบรรยากาศน่าจะ ตั้งมานานแล้วนะครับ นะ ก็มีผู้แสวงบุญนะครับผมมาสักการะบูชานะครับ มากหน้าหลายตาประชาชนนะครับผมที่ อยู่อำเภอใกล้เคียงนะครับเทศกาลสงกรานต์
ไม่